พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ หก กรกฎาคม ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมา สวนทางกับภาพรวมดัชนีที่ปรับตัวลง พร้อมด้วยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่น จนติดท็อป สิบ บนกระดานหุ้น THAI ในช่วงสายของเช้าวันนี้ ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกเล็กน้อยที่ สิบเก้าบาทหกสิบ สตางค์ ก่อนจะขยับขึ้นไปแตะ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ หรือบวกขึ้นมากว่า สามเปอร์เซ็นต์ พร้อมด้วยปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการก่อนหน้า เราลองพูดถึงหุ้นบริษัทการบิน THAI จำกัดมหาชน สายการบินแห่งชาติ ที่มีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ และมีนักลงทุนรายย่อยถือหุ้นอยู่อีกกว่า หนึ่งแสนราย ผลการดำเนินงานของการบิน THAI ในช่วงปี ห้าหก ถึงปี ห้าแปด ขาดทุนต่อเนื่องในระดับที่มากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ก่อนที่จะเริ่มกลับมีกำไรสุทธิเล็กน้อย สิบห้า ล้านบาทในปี ห้าเก้า ส่วนไตรมาสแรกของปีนี้ทำกำไรสุทธิไปได้กว่า สามพัน ล้านบาท ขณะที่ราคาหุ้นเคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวนตั้งแต่ปี ห้าเก้า ต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ จากไม่ถึง สิบ บาท ขึ้นไปแตะ สามสิบสอง บาท ก่อนที่จะย่อตัวลงมาเคลื่อนไหวบริเวณ ยี่สิบ บาทในปัจจุบัน ราคาหุ้นการบิน THAI ที่ดีดตัวขึ้นมาในวันนี้ เป็นผลโดยตรงจากราคาน้ำมันดิบโลกที่ล่าสุดปิดร่วงแรงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ประเด็นก็คือปัจจัยบวกนี้จะช่วยผลักดันราคาหุ้นการบิน THAI ให้ไปได้ไกลอีกมากน้อยแค่ไหน เมื่อพิจารณาจากพื้นฐานต้องนับว่าการบิน THAI เป็นหนึ่งในหุ้นที่มีแนวโน้มการฟื้นตัวอย่างชัดเจน และเตรียมออกจากแผนฟื้นฟูกิจการหลังเริ่มกลับมามีกำไร ล่าสุดบล เค จี ไอ อัพเป้าราคาเหมาะสมขึ้นเป็น ยี่สิบสามบาทแปดสิบห้า สตางค์ จากเดิม สิบเก้าบาทเก้าสิบ สตางค์ นักวิเคราะห์มีมุมมองเป็นบวกต่อแนวโน้มผลการดำเนินงานของการบิน THAI ในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้า ตามแผนปฏิรูปที่ประสบความสำเร็จ รวมถึงการไม่เพิ่มทุนหุ้นนกแอร์ จึงส่งผลดีต่อฐานะทางการเงินของบริษัท เค จี ไอ คาดว่าในปีนี้การบิน THAI จะทำกำไรสุทธิได้ราว สี่พันสามร้อย ล้านบาท และเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทในปีหน้า แต่ต้องระวังในไตรมาสที่สอง ที่คาดว่าจะขาดทุนสุทธิราว หนึ่งพัน ล้านบาท เนื่องจากเป็นช่วงโลซีซั่น ซึ่งอาจจะทำให้กดดันต่อราคาหุ้นได้อีกครั้ง สัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์ บล็อก ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศ THAI ธีรศักดิ์ธนวรากุล มองว่าภาพโครงสร้างทางเทคนิคของหุ้นการบิน THAI เป็นภาพของการดีดกลับ ดังนั้นจึงสามารถซื้อเก็งกำไรได้ที่แนวรับ ยี่สิบ บาท เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้าน ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ถึง ยี่สิบเอ็ด บาท โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ สิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์